สวัสดีค่ะกลับมาพบกับบีอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้บีมารีวิวนะคะ เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่ง เป็นแบรนด์ที่ขายดีมากๆนะคะสำหรับ Toyota Fortuner คันนี้ ตัวนี้จะเป็นหน้าแชมป์นะคะ เป็นรถปี 2013 เป็นเครื่อง 3,000 ตัว V นะคะ หรือว่าตัวท็อปของรุ่นเครื่อง 3,000 เลย ตัวนี้เป็นรถขับ 2 นะคะ เป็นรถสีขาว คันนี้เป็นตัว Toyota Fortuner 3.0V ขับ 2 แต่ว่าใส่ชุดแต่งเป็นตัวชุดแต่งของรุ่น TRD เข้ามานะคะ สวยมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ารถคันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ เริ่มกันจากด้านหน้าก่อนเลยนะคะ คันนี้ไฟคู่หน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ กระจังหน้าเป็น 3 ชั้นแบบนี้เป็นโฉมแชมป์เป็นกระจังหน้าของชุดแต่ง TRD ด้วยนะคะ เป็นรถสีขาวมาคู่กับไฟตัดหมอกให้เรียบร้อย เป็นโทนสีขาวมุกนะคะ เป็นสีที่ขายดีมากๆนะคะสำหรับสีนี้ ตัวนี้เป็นรถปี 2013 ราคาอยู่ที่ 719,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ถือว่าสภาพโดยรวมถือว่าสวยมากๆนะคะ เพราะว่าคันนี้ยังไม่ได้เก็บงานเลยเพิ่งเข้ามา แต่สภาพนะคะ สภาพคือสวยมาก แปลว่ารถคันนี้เดิมๆเลยนะคะ เจ้าของเดิมดูแลดีมากๆนะคะสำหรับ Toyota Fortuner คันนี้นะคะสำหรับที่บริษัทของเรานะคะ เป็นอาณาจักรของ Fortuner เลย เรามี Fortuner ให้ลูกค้าเลือกมากกว่า 30 คันเลยทีเดียวนะคะ ถ้าไม่ชอบคันนี้นะคะ มีให้เลือกมากกว่า 30 คันลูกค้าเข้ามาดูได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านในของตัวรถคันนี้กันดีกว่าค่ะ เรามาชมด้านในกันนะคะ คันนี้นะคะมาคู่กับจอนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ เป็นจอจากโตโยต้าเลย พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ ใช้งานสะดวกสบาย รถเป็นเกียร์ออโต้นะคะ สภาพโดยรวมถือว่าสวยมากๆนะคะ ขนาดยังไม่เก็บงานเลยนะคันนี้ รถสภาพเดิมๆกันเลยดูที่หัวน็อตไม่มีรอยขยับเลยนะคะ สวยจริงๆ เป็นรถที่ขายดีมากๆนะคะสำหรับ Toyota Fortuner สำหรับที่นี่เราปล่อยกันถึงเดือนละ 40-50 คันกันเลยทีเดียว ถ้าลูกค้านะคะมองหาอยู่รีบเข้ามาจองกันได้เลย คันนี้ยังว่างอยู่นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Toyota Fortuner นะคะ คันนี้เป็นรถ 7 ที่นั่งรถปี 2013 ราคาอยู่ที่ 719,000 บาท ออกรถฟรีดาวฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวไปเลยนะคะ เพียงแค่ลูกค้ามีรายได้ 2 เท่าของค่างวดก็สามารถออกรถฟรีดาวกันได้เลย แล้วก็วันนี้นะคะ เราอนุมัติเร็วที่สุดภายใน 2 ชั่วโมงนะคะ ถ้าลูกค้าประวัติดีนะคะ อนุมัติเร็วภายใน 2 ชั่วโมงนะคะ อาชีพค้าขายลงตรวจสอบพื้นที่นะคะ ถ้าอยู่พื้นที่ใกล้เคียง เราลงพื้นที่ให้อนุมัติภายใน 4 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ลูกค้ารีบทักเข้ามาหาบีได้เลยนะคะ ใครรีบใช้รถรีบทักมาหาบีได้เลยสำหรับใครที่ชอบคันนี้ติดต่อหาบีได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0647686572 หรือจะแอดไลน์มาก็ได้นะคะ เดี๋ยวบีจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้โพสต์ คุณลูกค้ากดแอดไลน์มาหาบีได้เลย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สอบถามรายละเอียดรถขอรูปรถทักมาหาบีได้ตลอดเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะบีต้องฝากรถคันนี้ไว้ด้วยเพิ่งเข้ามากันใหม่ ๆ เลยนะคะ ใครชอบคันนี้รีบทักหาบีเลยค่ะ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามไว้นะคะ เวลาบีลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดการติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้บีต้องขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ